สวัสดีครับ ผมนายสุทธิศักดิ์ สังไทยเลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับผม นายวรวัฒน์ชัยภาเลขที่สิบครับ
ดิฉันนางสาวรจิตา วงศ์เจ้าเลขที่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชา คำสาลีเลขที่ ยี่สิบค่ะ
และดิฉันนางสาวเกมณีสิงห์ซอเลขที่ สิบห้า ค่ะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ค่ะ
การศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ในปัจจุบันแบ่งออกเป็นสองแนวทางหลัก คือ การศึกษาพฤติกรรมในแนว Proximate Cause และการศึกษาพฤติกรรมในแนว Ultimate Cause
การศึกษาพฤติกรรมในแนว Proximate Cause เป็นการศึกษาพฤติกรรมสัตว์ในเรื่องของกลไกการแสดงออกของพฤติกรรมนั้นๆ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรเป็นปัจจัยหรือสิ่งเร้าที่ทำให้สัตว์มีการแสดงออกหรือตอบโต้ออกมา และการพัฒนาของพฤติกรรมสัตว์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ส่วนการศึกษาพฤติกรรมอีกแนวทางหนึ่ง คือการศึกษาพฤติกรรมในแนว Ultimate Cause ซึ่งเป็นการศึกษาผลของพฤติกรรมที่แสดงออกมาว่ามีผลอย่างไรต่อการปรับตัวในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน รวมไปถึงการวิวัฒนาการของพฤติกรรมนั้นๆ ที่เปรียบกับสัตว์ในกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไร
ตัวอย่างเช่นกุ้งมังกร ซึ่งจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยการเดินหาพวกหอยสองฝาขนาดเล็ก หอยแมลงภู่ ปู และครัสเตเชียนขนาดเล็กชนิดอื่น ๆ เมื่อใกล้เวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้น กุ้งมังกรเหล่านี้จะเข้าไปหลบซ่อนตัวตามซอกหินที่รังที่สร้างไว้ จากที่กล่าวมาจะเห็นว่า
Proximate Cause จะเป็นการศึกษาว่ากุ้งมังกร รับรู้การเปลี่ยนแปลงของแสงและ การเดินทางกลับมายังของรังตัวเองได้อย่างไร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากุ้งมังกรมีโครงสร้างทำหน้าที่ในการตรวจจับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกได้
สำหรับการศึกษากิจกรรมนี้ในแง่ของ Ultimate Cause จะเป็นการอธิบายว่าทำไมกุ้งมังกรจึงต้องออกหากินในช่วงเวลากลางคืน และความสามารถในการกลับที่รังของตนเอง นั้นมีประโยชน์อย่างไร ซึ่งในกรณีนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากุ้งมังกรอาศัยพรางตัวในความมืด เพื่อในการหลีกเลี่ยงผู้ล่าและป้องกันเหยื่อรู้ตัว
จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของสัตว์มีความสลับซับซ้อนสูงมาก ทั้งในแง่ของกลไกการแสดงออกของพฤติกรรม Proximate Cause ผ่านระบบประสาทฮอร์โมนการเจริญวัยของสัตว์ และความซับซ้อนในแง่ของผลของพฤติกรรมที่แสดงออก Ultimate Cause ความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมสัตว์ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการเข้าใจการแสดงออกพฤติกรรมของสัตว์แต่ละชนิดที่แตกต่างกันออกไป ในโลกของสิ่งมีชีวิต และประยุกต์ถึงมนุษย์ได้ในท้ายที่สุด